150 ขยุกขยิก 1,500 เบาๆนะเว้ย เบาเบา มึงอย่างนี้นะเว้ย อุ้ย
ใครวะ หามึง
เป็นยังไงหนังหัวหน้า มัวแต่นั่งเศร้าอยู่นั่นแหละโดนไปซะ
แหละ
โอ้
เป็นไงขำขำ
เออมันพอลืมแต่ละวะคนเกี่ยวเลย เขาไปหาฝึกงานอยู่กรุงเทพได้ตั้งนานเลยเลยมานั่งอะไรอยู่อย่างนั้น
ถ้ามันง่ายอย่างนั้นมันก็ สบายไปหรอวะ
ผมเนี่ยสงสารหัวหน้าจริงๆ
เราไปหาสาวให้หัวหน้าเถอะ ก็ดีเหมือนกันเผื่อหัวหน้าจะได้มีชีวิตชีวาสดใสก็ขึ้นมาเบิ่ง หัวหน้าชอบแบบไหนล่ะผมมีมานำเสนอ ไม่ว่าจะเป็นผู้สาวขาเลาะ สงสัยแกไม่หัวเราะ งั้นก็คนสุดท้ายเลยเดี๋ยวสุดหัวหน้าสาวซ้ำดอย หัวหน้า
เป็นไงเรา ป๋ามาเอ้าป๋าสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออวันนี้ ป๋ามีข่าวดีมาบอกพวกเองเฮ้ย
ข่าวดีเลยครับ
วันนี้เองอย่าไปกินอะไรที่ไหนกันเดี๋ยวป๋าพาไปเที่ยว วันนี้ป๋ามีตังค์ ป๋าขายที่ได้เฮ้ย
มันจะดีนี่ครับ
ดี
พวกผมไม่ค่อยชอบเที่ยวกันเท่าไหร่
ชอบ
ไว้โอกาสหน้าดีกว่าครับ
เราจะไปเที่ยวไหนกันดี หัวหน้าดีใจไหมมาเที่ยววันนี้
ที่ที่ป๋าจะพาไปแถวเสิงสางนี่ก็ หรือจะเป็นที่ ไม่ หรือจะเป็นที่นั่น เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวป๋าจะพาไปฟังเพลงเบาๆแถวนี้ดีกว่า เนาะ นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย อ้าวเดี๋ยวอาร์ต
อ๋อ โทษครับอ๋อเมย์เหรอ สวัสดีครับป๋า
อ้าวสวัสดีมาถอนกระเป๋าสักหน่อยมาวันนี้
โอ้วันนี้ผมงดแอลกอฮอล์ครับ
เอาหน่อยนะเนาะ
โอ้ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ
เมาเลยกูเมาเลย
ไหนมันบอกว่ามันไม่ถนัด
รักมันแหละ
โอ้
หมดแล้วครับเสีย
เฮ้ย จัดมาดิ
โทษนะครับเสีย ตังค์มันหมดแล้วครับ
เฮ้ย เมีย ทอง นี่เอาไปขาย ไป
มันทองปลอม
ป๋ายืมตังค์200หน่อยป๋า200เมียโอ้คิดถึงเมียจัง
ก็ทองปลอมไปด้วย
โอ้ยหาความรักความเมตตา หิวความ
วันนะ มันก็จะเช้าเลยนี่นะ ไปหาโจ๊กร้อนๆกินได้ปะ
หรือเลยไปกินโจ๊กป๋าเชษล่ะ
นี่นะ
ทั้งขางาม จีบไม่ขาเหวหนาดูที่
โจ๊กอยากพิเศษต้องใส่ไข่ถ้าอยากเป็นแฟนเธอต้องทำไงใส่ใจหรือใส่ไข่ของเรานี่ครับ ผมเอาไข่มาเอง
อย่าแซวมากมายถ้าไข่ไม่ใหญ่พอตกลงจะเอาอะไร
เฮ้
สาธุขอให้เจอสาวๆเร็วๆเด้อ
เจ้าสาวอยู่ไหน
ไปทำงานเลยแหละไป รีบๆเดี๋ยววันนี้จะไม่เซ็ตงานเยอะ
ครับครับ
หัวหน้าไม่ต้องกลัววันนี้ผมพาลูกน้องมาใหม่
เฮ้ย เอ็งจะมาทำงานที่นี่ เอ็งก็ต้องดูดีมีสกุล
ดูดีๆมีแต่สถุน
โอ้โหคนหนาก็ให้มันแสดงฝีมือจักหน่อยไปเลย เฮ้ย สาวเดินมาพอดีเลย เฮ้ย มึงไปจีบสาวแสดงให้หัวหน้าดูหน่อยด้วย
คือผมจีบสาวไม่เป็นครับ
เฮ้ยลองดูหน่อยนึง
มันจะดีแล้วครับ
เฮ้ยของนิดเดียวเอง
เดี๋ยวก่อนครับ คือ เขาให้ผมมาจีบสาวครับแต่ ผมจีบไม่เป็นครับ
เอา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
จะจีบสาวก็ต้องขอเบอร์สิ
อ๋องั้นขอเบอร์หนะครับ
ไม่ได้ถ้าจะให้มันก็ง่ายเกินไป ไหนนายอ่ะลองพูดจีบเราให้ดูซิ
ผม จีบไม่เป็นจีบพูดยังไงฮะ
เอาเป็นแบบประมาณว่าคำกรอะไรก็ได้
อ๋อคำกรผมมีหนึ่งกรผมเคยแต่งไว้นะครับ ปลากระดีเป็นพี่ปลาชะโด ปลาท่องโกเป็นน้าของปลาบู ปลากระป๋องเป็นน้องของปลาทู ส่วนตัวฉันยูฮูอยากเป็นคู่กับตัวเธอ
โอเคโอเคเอาโทรศัพท์มา แล้วเราจะให้เบอร์นะ อ่ะแล้วโทรมาด้วย
ครับขอบคุณครับ
โอเคไหม
ขอบคุณครับ วันทุกคอไหมครับ
วันทุกคนนั่นแหละ
ได้มาแล้วครับ เบอร์สาว
นี่มึงไม่ธรรมดาได้นี่นะนี่วะไปทำงาน
คือวันนี้ผม ขอลา1 วันนะครับ จะโทรไปจีบสาวครับงั้นผมขอตัวก่อนนะหัวหน้า
อ้าวไอ้นี่เห็นผู้หญิงนี่ก็ทีมเวิร์ก นะ
อะไร
ฉันพาสาวๆมาให้ดูจักเนี่ย น้องฟิวน้องฟิวแกคุยกันเอาเองเด้อ
ครับ
ไปหาทำงาน
เอ้าไปไหน
ไปหาทำงาน
สวัสดีจ้ะชื่อฟิวนะ
สวัสดีครับ
เป็น FC เลยนะเนี่ย
โอ้ครับเอาแต่ว่า FC นี่มันแปลว่าอะไรครับ
เอาก็แฟนคลับไงแต่ถ้าเธอมีใจจะขอเป็นแฟนคุณ
อุ้ย ครับ
วันนี้พี่เมย์ว่างไหมคะว่าจะชวนไปกินส้มตำอะค่ะ
เออ สงสัยมันจะ ไม่ว่างด้วยแล้วครับผมแพ้พาราด้วยครับมันกินไม่ได้ครับ
งั้นไปกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะ
ผมแพ้เส้นก๋วยเตี๋ยวครับมัน บางทีมันอาจจะเสียเส้นด้วยนะครับกินก๋วยเตี๋ยว
งั้นไปกินน้ำแข็งใสกันเนาะ
โอ้โหอันนี้นักใหญ่นะครับไปกินน้ำแข็งเนี่ยแพ้น้ำแข็งขึ้นมาแล้วมันอาจจะแข็งนะครับ
อะไรนะคะ
คือลิ้นมันอาจจะแข็งนะครับ เอาเป็นว่าโอกาสหน้าเนาะตอนนี้พี่ก็ไม่ว่างด้วยแหละเดี๋ยวพาลูกน้องทำงานนะเดี๋ยวมันอู้มันทำงานไม่เสร็จ โอกาสหน้าเนาะอุ้ยน้องดูนกทั่วนั่น
ไหนคะ เอ้าพี่เมย์จะไปไหนเอ้าพี่เมย์ อะไรของเขาเนี่ย
พี่คะ ขอโทษนะคะ พี่คะ ขอโทษนะคะ
ครับ
จะมาสอบถามทางไปบ้านผู้ใหญ่บ้านนะคะ
บ้านผู้ใหญ่ใช่ไหมครับเดี๋ยว คุณขับรถตรงไปเลยครับพอตรงไปปุ๊บ เลี้ยวซ้าย พอเลี้ยวซ้ายเสร็จปุ๊บพอตรงไปอีกปุ๊บก็เลี้ยวซ้ายอีกครับ
ค่ะเลี้ยวซ้ายค่ะ
พอตรงไปอีกปุ๊บมันจะมีสามแยกสามแยกก็เลี้ยวซ้ายครับ
ซ้ายค่ะ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายจะเลี้ยวทำไมตรงไปอีกครับ
ค่ะตรง
ตรงไปมีสี่แยกก็ตรงไปเลยครับ เฮ้ยเดี๋ยว แป๊บนึง เอางี้ดีกว่านั่นแหละเจอสามแยกปุ๊บ
ทำไมมันดูซับซ้อนจังเลยอะคะ
ตรงไป ก็
เดี๋ยวไงรบกวนไปส่งได้ไหมคะ
ไปส่งใช่ไหมครับ
รบกวนหรือเปล่า
อ๋อได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมไปส่งก็ได้
ขอบคุณมากค่ะ อ้าวไปสิคะ
ผมลืมไปผมก็ไม่เป็นครับ
อ้าวแล้วทำไมไม่บอกโอ้โห ลงมาสิคะ
อ้าวนี่ครับ
ใช่ค่ะ กุญแจก็ไม่เสียบโอ้ตายแล้วจะไปยังไงอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไปจังไหนมาจังไหนกัน
พอดีว่าหนูจะมาติดต่อเรื่องที่ดินนะคะ
สิมาอยู่หลายมื้อบ่ล่ะ
ก็มาอยู่นานเหมือนกันนะคะหลายวัน
อ๋อถ้าอยู่หลายมื้อก็พักบ้านยายนี่ก่อนก็ได้ แกเป็นคนกันเอง เสร็จธุระแล้วจังค่อยกลับบ่ต้องเกรงใจเด้อ
ขอบคุณมากค่ะผู้ใหญ่ คุณคะ คุณใช่ค่ะคุณนั่นแหละค่ะ คุณนั่นแหละ <laughs> มานี่หน่อยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่มาส่ง
ครับ มีอะไรปรึกษาผมได้ครับแถวนี้ผมรู้จักหมดเลยครับ
อ๋อเหรอคะพอดีจะอยากไปเที่ยวพอดีเลย
โอ้ครับได้
เดี๋ยวยังไงขอเฟซบุ๊กหน่อยนะคะ
ได้นะครับเฟซกระบุ๊ก
อ่าค่ะค่ะ ชื่ออะไรคะ
อ๋อเมโตะโจะพึมพึมครับ
อะไรนะคะ
เมโตะโจะพึมพึม
ครับ อันนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อไอ้นี่เลยครับ
อ๋อ
ไอ้นี่เลยครับ
ค่ะอ๋อยังไงเดี๋ยวทักไปหานะคะ
ครับผม อ้าวแล้วกูจะกลับยังไงวะเนี่ย
อุ่นเอ้ย โตมาก็ดีแล้ว พออยากให้โตไปศึกษาดูงานเอาไว้เพื่อในอนาคตภายภาคหน้า โตสิได้ เฮ็ดงานแทนพ่อได้
พ่อบ่เข้าใจผม ผมว่าอยากเป็นผู้นำ ผมอยากเป็นเกษตรกรที่มีอารมณ์ศิลปิน พอดีผมได้ไปเมืองมา ดนตรีคลาสสิกมันเฮ็ดให้ พืชพันธุ์เจริญเติบโตได้
อุ้ย เขาแอดมาแล้วนี่หว่า อยากคุยทำไมวะ ทักไปเลยดีกว่า ทัก
รู้ใครทักมาเนี่ย เมโตะ โจะพึมพึมอ๋อ ค่ะ
ทำ อะไร อยู่ครับ
นั่งเล่นค่ะ
สนใจ มา นั่ง เล่น ในหัวใจ ผมไหมครับ
แหม เล่นมุกเสี่ยวจัง
ถึงจะเสี่ยว แต่ก็ ใช้กับเธอคนเดียวนะครับ
พรุ่งนี้ชวนเขาไปเที่ยวดีกว่า พรุ่งนี้ ว่างไหมคะ ว่าจะชวนไปเที่ยวหน่อย
ว่างครับ
พรุ่งนี้เจอกันที่หน้าบ้านผู้ใหญ่นะคะ
แน่คุยกับสาวดิพ่อนะ ดูอย่างไร
เฮ้ย
งามเถอะ
นิดหน่อย
โอ้
นิดหน่อยนิดหน่อย เที่ยวไหนกันดีครับ
ไปไหนก็ได้ค่ะแต่ขอไปดูที่ก่อน
อ๋อ คุณรัฐขับรถเป็นไหมครับ
ไม่เป็นนะคะ
อ๋อครับงั้น ช่วยใสนะครับ
ใส
ครับใส
อะไร
ใสแบบฮึบๆนะครับ
อ๋อ
ใส
ก็ได้ค่ะ
ไปเลยครับเอาอะไรแง่ครับไปเลย เดี๋ยวนี้ครับ
อ่ะแล้วทำไมไม่กดตรงนี้อ่ะ
เอ้า <laughs> ผมลืมครับ โอ้ยลืมเปิดกุญแจเลยครับ
อ๋อ
อ๋อคือแล้วครับคือแล้วครับ ติดแล้วครับ คือแล้วครับ พาไปดูครับ สวยๆ
พอจะทราบไหมคะว่าที่ดินผืนนี้เป็นของใคร
อ๋อที่ดินผมเองครับเนี่ย นั่นลูกน้องผม ให้มาถางหญ้าอยู่เนี่ย
แล้ว
เดี๋ยวพื้นสุดท้าย
มีโครงการจะขายบ้างไหมคะ
โอ้ย ไม่มีหรอกครับ ไม่มีในหัวเลยครับเพราะว่าที่นี่มันเป็นที่พื้นสุดท้าย ของปู่ย่าตายายเรา ไม่อยากขาย พออยู่พอกิน
ว่ามีรักก็ได้ค่าในหน้าสิพอดีว่าต้องการเงินไป รักษาแม่ค่ะ
ผมก็อยากจะช่วยนะครับแต่ว่า มันขายไม่ได้จริงๆครับ
อ๋อเหรอ
รอผมถอนมันก่อนได้ไหมครับ ถ้าผมถอนมันผมพอช่วยได้อยู่ครับ
หัวหน้าหัวหน้า
ไอ้อะไรใครเป็นไร
รถชนหมาตายกลางถนนใหญ่นะเดี๋ยวมาทำพะโล้กินเถอะไป
ผมว่าเราไปเที่ยวกันต่อดีกว่านะครับ
ค่ะ
เอาเดี๋ยวไปดี
ความฮักคนเฮาที่มีมันเกิดจากใจ สิบังคับผู้ใดให้ฮักบ่ได้เด้อนาง บ่สนคนจนอย่างอายบ่ได้ว่าหยัง บ่มีทางเปลี่ยนใจฮักไผ อายฮักแต่เจ้า แค่ผู้บ่าวไทยบ้านคนหนึ่ง แต่งเพลงซึ้งไว้ฟังยามเหงา ข้างกายก็คือเหล้าขาว กินแล้วเมา สำบายใจ ขอโอกาสจากหน่อย ค่อยๆเติมคำว่าฮัก มีกันในยามทุกข์ยากลำบากบ่เคยคิดถอย โปรดสงสารจากหน่อย ใจน้อยๆพอมีแห่งหวัง ส่องเฟซไปหาคนงามอยากเว้านำพอมีแห่งใจ ผู้สาวหลายคนเข้ามาอ้ายบ่สนใจ อยากสิได้ใจเจ้ามักหลายหวังได้แนบอิง เพียงขอโอกาสให้อ้ายมอบใจ หากจริง เรื่องผู้หญิงขอมีเพียงเจ้าครอบครองหัวใจ แค่ผู้บ่าวไทยบ้านคนหนึ่ง แต่งเพลงซึ้งไว้ฟังยามเหงา ข้างกายก็คือเหล้าขาว กินแล้วเมา สำบายใจ
จะทำอะไรอ่ะ
ขอโอกาสให้ผมได้ร้องเพลง ให้ฟังสักเพลงนะครับ
ขอโอกาสจักหน่อย ค่อยๆเติมคำว่าฮัก มีกันในยามทุกข์ยากลำบากบ่เคยคิดถอย โปรดสงสารจักหน่อย ใจน้อยๆพอมีแห่งหวัง ส่องเฟซไปหาคนงาม อยากเว้านำพอ มีแห่งใจ อยากเว้านำขอเจ้าเห็นใจ
ถ้าอยากไปเที่ยวไหนก็บอกผมได้เลยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะที่วันนี้ดูแลเป็นอย่างดี
ไม่เป็นไรครับ จะให้ดูแลตลอดชีวิตเลยก็ได้
<laughs> ขอบคุณมากค่ะงั้นกลับก่อนนะคะ
ครับ เดี๋ยวก่อนครับคุณรัฐ ผมมาคิดดูแล้วผมว่าจะขายที่ คุณรัฐจะได้มีเงินไป ดูรักษาแม่ด้วย
เออ ลองกลับไปคิดดูใหม่อีกรอบนึงจะดีกว่านะคะ
เอางั้นนะครับ
ค่ะ
โอ้ครับ ครับผม
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะเสี่ย
ตกลงมันจะขายที่เราหรือเปล่า
คือหนูมาคิดดูแล้วอะเราอย่าไปซื้อที่เขาเลยดีกว่าค่ะ
ทำไมล่ะ นี่มันเป็นแผนการของเองไม่ใช่เหรอ ว่าเองใจกับเขาแล้ว
อุ้ย คือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คือหนูอยากจะหลอกเขาแล้วอะค่ะ
เองจะมาเป็นคนดีอะไรตอนนี้ ไอ้หน้าโง่งั้นมันจะขายที่ให้เราแล้วเห็นไหมเงินอ่ะเฮ้ย
อย่าดีกว่าค่ะเสี่ย
ใช่แล้วครับ อย่าดีกว่า อย่าหลอกผมอีกเลยดีกว่า ผมขอโทรศัพท์คืนด้วย
เมย์เดี๋ยวก่อน
เราไม่มีอะไรต้องคุยกันอีก
ไม่ใช่ค่ะอันนั้นโทรศัพท์รัฐนะคะ เมย์เดี๋ยวก่อน
เจอพอดีเลยค่ะแก้วกำลังจะไปทำธุระที่ตลาดอะไปส่งเหมือนเดิมได้ไหม
เมย์อยู่ก่อนได้ไหมฟังเราก่อน
ขอโอกาสจักหน่อย ค่อยๆเติมคำว่าฮัก มีกันในยามทุกข์ยากลำบากบ่เคยคิดถอย โปรดสงสารจักหน่อย ใจน้อยๆพอมีแหงหวัง ส่องเฟซไปหาคนงาม อยากเว้านำพอ มีแหงใจ